สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับจัยซังพารวยนะคะสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกคนนะคะพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยฮานอยนะคะวันที่ห้าธันวาคมหกสี่นะคะ ก่อนคำนวณค่ะพี่น้อง คำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ก่อนเราคำนวณวันที่ห้าเนาะพี่น้องเนาะเราไปดูวันที่สี่ก่อนนะคะเข่าบอเนาะค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้วันที่สี่ที่เข่าหน่อยเนาะพี่น้องคะเข้าเข้าน้อยคู่นะคะแตกน้อยนะคะแล้วแต่มือเนาะพี่น้องเนาะบางมือกับเข้าน้อยบางมือกับเข้าหลายค่ะ จะให้เด่นเฉพาะกิจศูนย์และเก้านะคะพี่น้องบนมาเก้าหกศูนย์นะคะ ล่างเจ็ดสองนะคะพี่น้องตัวเด่นรวมสามและเก้านะคะ เด่นพิเศษจะให้หกและห้าวันนี้ไม่มาเนาะพี่น้องเนาะบนมาแปดหนึ่งสี่ล่างเจ็ดเจ็ดนะคะพี่น้องคะเด่นปกติจะให้หนึ่งและศูนย์ไม่มานะคะมือนี้อาจสิมายากพี่น้องเจ็ดมา เจ็ดมาลัวนะคะเนาะบนมาสี่สี่เจ็ดล่างหกสี่นะคะพี่น้องคะ เด่น วี ไอ พี จะให้หนึ่งและศูนย์บนมาสามสามหก ล่างห้าศูนย์นะคะพี่น้องเข้าคู่เดียวค่ะเข้าคู่ห้าศูนย์นะคะ ตัวเด่นรวมเข้าสามนะคะพี่น้องคะ เด่นรวมเข้าสามเนาะค่ะเนาะ มาค่ะพี่น้องคะมาดูของวันที่ ห้าธันวาคมหกสี่ค่ะ ห้าธันวานะคะเจก็จะผลการออกรางวัลสี่ธันวามานะคะสี่ตัวบนนะคะ ปกติพิเศษ วี ไอ พี พี่น้องเห็นบ่ค่ะชัดบ่เนาะค่ะมือนี้เนาะ เจเอาเนี้ยมาตั้งกล้องค่ะพี่น้องค่ะปกติเก้าสี่สี่เจ็ดนะคะพิเศษ ศูนย์แปดหนึ่งสี่นะคะ วี ไอ พี เก้าสามสามหกนะคะพี่น้อง เก้าบวกสี่บวกสี่บวกเจ็ดบวกแปดบวกหนึ่งบวกสี่บวกเก้าบวกสามบวกสามบวกหกนะคะได้ห้าสิบแปดค่ะ ห้าสิบแปดถอยห้าสิบเจ็ดนะคะพี่น้อง เพิ่มห้าสิบเก้านะคะลบหนึ่งได้ห้าสิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะบวกหนึ่งได้ห้าสิบเก้านะคะใจจะจับสองตัวเหมือนเดิมนะคะเจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้านะคะเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะคะพี่น้อง แปดหนึ่งถึงแปดเก้านะคะแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าหนึ่งถึงเก้าเก้านะคะเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้าค่ะพี่น้องคะ เจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้านะคะพี่น้องจะมักเจ็ดหนึ่งนะคะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก หกเจ็ดนะคะพี่น้องเจ็ดแปดนะคะ เจ็ดเก้า เจ็ดเข้าหลายแล้วก็อาจสิบ่เข้าก็ได้เนาะพี่น้องมันก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ ห้าแปด ห้าหนึ่งถึงห้าเก้านะคะเจมาห้าแปด แปดห้าค่ะพี่น้อง ตัวรวมนะคะเนาะเอามาก้อนมูเลยค่ะแปดสองนะคะ แปดสี่ แปดหก แปดหก หกแปดนะคะพี่น้องแปดแปดนะคะ เก้าหนึ่งถึงเก้าเก้านะคะเจมาเก้าสองค่ะพี่น้องคะเก้าสองนะคะ เก้าห้า เก้าเจ็ด แล้วก็เก้าเก้านะคะพี่น้องคะ ดูตัวเด่นนะคะ เด่นเฉพาะกิจวันนี้นะคะพี่น้องอยู่ที่ สี่และสามนะคะพี่น้องคะสี่และสามนะคะ เด่นพิเศษนะคะอยู่ที่สองและหนึ่ง เด่นปกตินะคะพี่น้องเด่นปกตินะคะอยู่ที่สี่และสาม เด่น วี ไอ พี นะคะอยู่ที่ หนึ่งและศูนย์นะคะพี่น้องคะ หนึ่งรวมนะคะเมื่อนี้ก็อาจเบิ้ลพี่น้องแต่ว่าเด่นรวมมาได้มาได้เลขเบิ้ลนะคะพี่น้องแต่ว่าใจกับว่ารู้ว่ามันสิเข่าบอเนาะค่ะเนาะสิเข่าน้อยใดเนาะค่ะเนาะ เด่นรวมคือเก้าและเก้านะคะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้องแต่ว่าวันนี้นะคะใจขออนุญาต จับเพิ่มให้นิดนึงนะคะพี่น้องสี่นะคะใจขออนุญาตจับเพิ่มเป็นหนึ่งสี่นะคะพี่น้องคะ ไม่มีอยู่ในช้อยข้างบนนะคะพี่น้องก็แล้วแต่มักเนาะค่ะเนาะ สองนะคะใจขออนุญาตจับเพิ่มหกสองและหกสามนะคะพี่น้อง ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องค่ะ ประมาณนี้นะคะพี่น้องคลิปนี้ใจกระเสียวไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะพี่น้องคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกกำลังใจที่มอบให้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะพี่น้องคะโชคโชคมันหมานลำลำรวยๆสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อทั้งบ้านเฮากะ รักษาสุขภาพเด้อค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี่ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ